ข้อที่หนึ่งครับ เซตศูนย์
เซตศูนย์
สี่สิบ
สี่สิบ
ลบสิบ
ลบสิบ
คำตอบครับ
เซตสามสิบครับ
โอเคครับ ต่อไปข้อสอง เซตศูนย์
ศูนย์
สี่สิบ
สี่สิบ
ลบสิบ
ลบสิบ
คำตอบครับ
เซตสามสิบครับ
ถูกครับ ต่อไปข้อสาม เซตศูนย์
เซตศูนย์
สิบ
สิบ
บวกสามสิบ
บวกสามสิบ
คำตอบ
เซตสี่สิบครับ
โอเคครับ
เซตศูนย์
ข้อสี่ เซตศูนย์ ยี่สิบ
ยี่สิบ
ลบสิบ
ลบสิบ
คำตอบ คำตอบครับ
เซตสิบครับ
ถูกครับ ต่อไปข้อห้าครับ เซตศูนย์
เซตศูนย์
สี่สิบ
สี่สิบ
ลบสามสิบ
ลบสามสิบเซตสิบครับ
ถูกต้องครับ ข้อต่อไปครับ ข้อหก เซตศูนย์
เซตศูนย์
สี่สิบ
สี่สิบ
ลบยี่สิบ
ลบยี่สิบเซตยี่สิบครับ
ถูกครับ ต่อไปข้อเจ็ดครับ เซตศูนย์
เซตศูนย์
สามสิบ
สามสิบ
บวกสิบ
บวกสิบเซตสี่สิบครับ
ถูกครับ ข้อแปด เซตศูนย์
เซตศูนย์
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ลบสิบ
ลบสิบเซตสิบครับ
ถูกครับ ต่อไปครับ ข้อเก้า เซตศูนย์
เซตศูนย์
สี่สิบ
สี่สิบ
ลบสามสิบ
ลบสามสิบเซตสิบครับ
ถูกครับ ต่อไปครับ ข้อสิบ เซตศูนย์
เซตศูนย์
สิบ
สิบ
ลบสิบ
ลบสิบเซตศูนย์ครับ
โอเคครับ เสร็จแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย